สวัสดีครับ ผมเป็กเปรมนัทนะครับ ใครเห็นเป็กเนี่ยคิดว่าต้องอยู่กับบ้านอยู่กับสวนแน่นอน แต่บอกเลยว่าวันนี้ไม่ใช่ครับ เป็กจะพามาที่ที่มันกว้างกว่าเดิม ใหญ่กว่าเดิม เพราะอยู่ที่เมืองครับ ตอนนี้เป็กอยู่ที่แม่เมาะเมืองน่าอยู่ หรือแม่เมาะ Smart City จังหวัดลำปาง โดยโครงการแม่เมาะเมืองน่าอยู่นะครับ ผ่านการคัดเลือกให้เป็นหนึ่งในห้าเมืองที่จะถูกพลิกโฉมให้เป็นเมืองอัจฉริยะ หรือว่า Smart City ผ่านการขับเคลื่อนโดยการไฟฟ้าฝ่ายผลิตแห่งประเทศไทยฮะหรือว่ากฟผครับ ซึ่งเป้าหมายเนี่ยก็คือเพื่อสร้างระบบเมืองน่าอยู่เชิงนิเวศ ที่เรียกว่า Eco Town สนับสนุนการทำงานของวิสาหกิจชุมชนของอำเภอเมืองแม่เมาะนะครับในอนาคตหลังการปิดเหมืองแม่เมาะไปแล้ว เพื่อให้ชุมชนสามารถดำรงชีวิตอยู่ได้อย่างยั่งยืน โดยโครงการแม่เมาะเมืองน่าอยู่ ได้พัฒนาบริการระบบเมืองอัจฉริยะทั้งหมด สาม ด้านด้วยกันครับ ด้านพลังงานอัจฉริยะนะครับ Smart Energy เช่นการติดตั้งพลังงานทดแทน Solar Rooftop ห้าสิบห้า กิโลวัตต์ ในศูนย์ฝึกอบรมกฟผแม่เมาะ เพื่อทำให้เกิดการผลิต และก็ใช้พลังงานทดแทนมากกว่า สามสิบเปอร์เซ็นต์ ครับของพื้นที่อาคาร และเป็นการพัฒนาอาคารต้นแบบนะครับ Near Zero Energy Building อีกด้วยครับ ยังมีการศึกษาทดสอบโครงการ Biomass Co-firing ที่รับซื้อพืชชีวมวลจากวิสาหกิจชุมชน และก็เครือข่ายครับนำมาผลิตเป็น Biomass Pellet หรือว่าเม็ดชีวมวล เพื่อเป็นเชื้อเพลิงผลิตกระแสไฟฟ้าให้กับโรงไฟฟ้าแม่เมาะ และแน่นอนว่าอนาคตของชุมชนที่นี่นะครับจะมีรายได้เพิ่มขึ้นจากการป้อนเชื้อเพลิง Biomass จากวัสดุเหลือใช้ทางการเกษตรได้อีกด้วย ด้านต่อมานะครับคือเศรษฐกิจอัจฉริยะ หรือว่า Smart Economy คือการพัฒนาผลิตภัณฑ์ชุมชน โดยกฟผแม่เมาะเนี่ยนะครับได้สร้างตลาดออนไลน์ยุคใหม่ ร่วมกับ Facebook Fanpage ต่างๆ เพื่อเป็นการสร้างรายได้ สร้างอาชีพให้กับชุมชน แล้วก็เป็นทางเลือกของนักท่องเที่ยวได้อีกด้วยนะครับ สุดท้ายครับคือด้านสิ่งแวดล้อมอัจฉริยะ หรือ Smart Environment เช่นการพัฒนาแอปพลิเคชันลำปาง Hotspot เพื่อเช็คคุณภาพอากาศ รวมถึง พี เอ็ม สองจุดห้า ครับ และมีจุด Hotspot เพื่อเฝ้าระวังไฟป่าด้วย พร้อมกับการเติมทรัพยากรธรรมชาติกลับเข้าไป เพื่อความยั่งยืน เช่นเราจะมีการสร้างฝาย หนึ่งร้อย ฝาย ครอบคลุมพื้นที่ป่าไม้อำเภอแม่เมาะครับ เพื่อเพิ่มพื้นที่สีเขียว ส่งเสริมให้เกิดป่าชุมชนมากกว่า สามหมื่น ไร่และมีการฟื้นฟูสภาพเหมืองจากการทำเหมืองเพื่อช่วยดูดซับก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์มากกว่า หนึ่งแสน ตันคาร์บอนไดออกไซด์ต่อปี โอ้โห สุดยอดครับ หวังว่าในอนาคตนะครับที่นี่จะเป็นจุดหมายปลายทางของใครหลายๆคนนะครับ กับการมาท่องเที่ยว สูดอากาศบริสุทธิ์แล้วก็กลับไปพร้อมกับความประทับใจในมิตรภาพที่ดีของชาวบ้านที่นี่ แม่เมาะจังหวัดลำปางครับ